ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้มาพบมาเจอกับพี่ๆเพื่อนทุกคนอีกเช่นเคยนะครับช่องโอมเพียงนั้นก็จะนำเรื่องราวอีกหลายๆเรื่องราวนะครับมาเล่าสู่พี่ๆเพื่อนได้รับชมรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับหรือการห้อยพระแขวนพระประจำวันเกิดของแต่ละปีเกิดนะครับมาบอกมาเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือเครื่องรางของขลัง ไกรสรราชสีห์นะครับเด่นดีทางด้านไหนและความเป็นมานะครับก็จะนำมาเล่าสู่พี่ๆเพื่อนให้รับชมนะครับบางคนก็คงจะไม่รู้ว่าเครื่องรางของขลัง ไกรสรราชสีห์นั้นมีความเป็นมาอย่างไงนะครับ ก็ยังจะไม่ทราบนะครับทางช่อง โอมเพียงนั้นก็จะนำมาฝากนะครับ สำหรับเครื่องรางของขลังจากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั้น ในธรรมชาติแต่ละชนิดนั้นล้วนมีความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นจุดเด่นของตนเองติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ด้วยจุดเด่นเหล่านั้น เองนะครับทำให้พระเกจิอาจารย์จำนวนมากมองเห็นประโยชน์ และนำมาสร้างเป็นเครื่องรางของขลังเพื่อให้ประโยชน์ในด้านต่างๆกันไปนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีอยู่มากมายหลายอย่างนะครับและวันนี้ก็ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังจากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็คือไกรสรราชสีห์นะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับเรามาฟังดูว่าความเป็นมายังไงและมีความศักดิ์สิทธิ์เด่นดีทางด้านไหนนะครับกับไกรสรราชสีห์นะครับ สำหรับเครื่องรางของขลังไกรสรราชสีห์นั้นเป็นเครื่องรางของขลังที่เกิดขึ้นมาเพราะอำนาจจิตและพลังทางคาถาอาคม ของผู้มีตบะญาณแก่กล้ายิ่งนะครับลักษณะนั้นเป็นรูปราชสีห์แกะจากงาช้าง หรือเขี้ยวเสียเขี้ยวหมีเขี้ยวหมูป่าหรือกระดูกสัตว์เจ้าป่าทั้งหลายนะครับจากนั้นจึงนำมาปลุกเสกด้วยพิธีกรรมที่เข้มขลังนะครับบางท่านก็ลงอักขระไปบนเครื่องรางด้วยเพื่อเพิ่มความขลังนะครับทำให้ไกรสรราชสีห์นั้นที่ได้มีคุณวิเศษทางด้านการป้องกันพยันตรายป้องกันคุณไสยนั่นเองนะครับ ไกรสรราชสีห์นั้นมีลักษณะเป็นวรรณะสีขาวปากหางและเท้าทั้งสี่เป็นสีแดงนะครับเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์โดยในหนังสือชื่อ สัตวาพิธานของพระศรีสุนทรโวหารวงเล็บน้อยอาจารย์ยางกูลนะครับเป็นหนึ่งในสี่ราชสีห์ในป่าหิมพานต์นะครับซึ่งชนิดที่มีอำนาจเข้มแข็งมากที่สุดคือไกรสรราชสีห์โดยมีอานุภาพในการต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายนะครับ การสร้างไกรสรราชสีห์จากงาช้างนับว่าเป็นที่นิยมมากที่สุด ซึ่งงาช้างที่ใช้นั้นต้องเป็นงาที่มีอาถรรพ์สูงอย่างงากำจัดและงากำจ่ายนะครับ เพราะมีอิทธิฤทธิ์สูงล้ำแต่มีข้อห้ามไม่ให้นำงาที่ได้จากช้างที่ตายแล้วมาประกอบพิธีนะครับ เพราะถือว่าเป็นงาที่ไม่มีพลังชีวิตอยู่แล้ว นอกจากนั้นยังถือว่าเป็นรางไม่ดีสำหรับผู้สร้างและผู้ครอบครองอีกด้วยนะครับ ซึ่งการสร้างนั้นมีคาถากำกับไว้ด้วยนะครับสำหรับไกรสรราชสีห์นะครับ และสำหรับการสร้างไกรสรราชสีห์จากงาช้างนั้นมีแพร่หลายกันมากในแถบภาคกลางนะครับ ในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีและชัยนาทนะครับ พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในการสร้างไกรสรราชสีห์เห็นจะมี หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองพลับจังหวัดนครสวรรค์ และหลวงพ่อคงวัดใหม่บำเพ็ญบุญ หลวงพ่อหรินวัดสมอจังหวัดชัยนาท หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นอกจากไกรสรราชสีห์ที่ทำมาจากงาแกะแล้วเขี้ยวสัตว์และกระดูกสัตว์แล้ว ยังมีการทำเป็นผ้ายันและเสื้อยันอีกด้วยนะครับ โดยพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด้านนี้ก็มีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง และหลวงพ่อโศก วัดปากคลองบางคก จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ไม่ว่าไกรสรราชสีห์จะเป็นเครื่องรางของขลังที่อยู่ในรูปแบบใดก็ตาม คุณวิเศษนั้นก็ยังเน้นไปในด้านป้องกันพยันตราย แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย นอกจากนั้นยังมีคุณในด้านการปกครอง หากว่าเป็นเจ้าคนนายคน จะทำให้ลูกน้องเชื่อฟังยำเกรง เพิ่มอำนาจบารมีให้แก่ตนเองนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องราวของเครื่องรางของขลังจากไกรสรราชสีห์นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับ กับการหมั่นทำความดีสร้างบารมีให้กับตัวเองนะครับ อยู่ในศีลในธรรมนะครับ หมั่นทำความดีนะครับ สิ่งดีๆนั้นก็จะเข้ามาหาตัวเราเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากไว้สำหรับเครื่องรางของขลังกับไกรสรราชสีห์นะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยกับช่องโอมเพียงนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอยกดติดตามไว้ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ กราบขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตาม ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม